ปลูกพริกลอยฟ้าสูตรคนขี้เกียจง่ายนิดเดียวสวัสดีครับทุกคนพาทุกคนมาปลูกพริกลอยฟ้ากินเองง่ายๆนะครับผมข้อดีของการปลูกพริกลอยฟ้าก็คือประหยัดที่ครับผมและสามารถปลูกได้ทั้งบนกระถางและตูดกระถางนะข้อดีนะครับได้จำนวนเยอะและสามารถทำเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้ครับปลูกไว้ตามชายคาบ้าน ชาย โคนต้นไม้กิ่งไม้เป็นไม้ประดับได้งามแต่ข้อเสียมันมีครับข้อเสียของมันคือมันจะ แห้งไวนะครับถ้ามันโดนแดดปลูกอันนี้นะครับโดนแดดมันจะแห้งไว ต้องรดน้ำเช้าเย็นครับบางทีแดดร้อนจะจัดวันไหนที่เราแดดร้อน36ขึ้นไปนี่เราต้องรดน้ำเที่ยงด้วยเพราะว่าเหมือนว่าแดดมันเผาพวกนี้แห้งจน ใบพริกนี่เหี่ยวเหลืองไปเลยนะครับนี่คือข้อ เสียของมันนะครับผมก็วิธีปลูกก็ง่ายนิดเดียวทุกคนเราจะพาทุกคนไปปลูกแบบคนขี้เกียจกันครับผม นี่ครับพริกที่เราหว่านไว้นะแต่นี่คือพริกต้นสูงมากเลยต้นมันใหญ่เราหว่านไว้แล้วเราก็นำมาเพาะใส่กระถางไว้อีกทีครับผมใส่ถุงไว้อีกทีทุกคน เพราะต้นมันสูง แต่เรามาเนี่ยพอเรามาเพาะใส่กระถางหรือถ้าเรามาปลูกเป็นลอยฟ้าเนี่ยพริกมันจะ กำกัด ความสูงได้ต้นเหลือแค่50 เซนครับผมนี่ฮะ เราปลูกไว้แล้วทุกคน เราใช้แบบนี้เลยครับปลูกพริกลอยฟ้าสูตรคนขี้เกียจคือเรา ใช้ต้นพริกที่เรา ปลูกไว้ ชำแล้วย้ายก้ามาใส่ถุงแล้วแล้วเราก็นำไปปลูกเลยครับนี่ครับเด็ดยอดเรียบร้อยให้เขาแตกเวลาเราปลูกลงไปเขาได้ ออกแขนงได้ พืชๆได้แตกพุ่มใหญ่ๆครับผมตามที่เราใจปรารถนาหรือเราเด็ดยอดไว้ก่อนเลยนะฮะ อุปกรณ์การปลูกของผมก็เป็นขวดน้ำ5 ลิตรครับผม ขวดตัดขวดนะครับที่ใช้แล้วนะครับแบ่ง ไปปลูกผักได้สารพัดผักครับที่มีรูเอาด้านบนครับด้านที่เป็นด้านเทน้ำออกนะครับเราตัดแล้วก็ผูกเลือดเป็นสามทางนะครับผม ให้มัน เป็นตะขอขึ้นมาเพื่อจะแขวนได้นะครับผม นี่ครับเราถอดจากกระถางลงมาแล้วจากถุงลงมาเราก็ใส่แบบนี้เลยทุกคน แล้วเราก็ ขูดรากมันออกหน่อยครับผมพันนี้ฮะ พันนี้เราก็ทำแบบนี้เลยนี่ฮะ เราก็ขูดรากมาออกครึ่งหนึ่งเพื่อว่าเราจะใส่ดินลงไปได้ นี่แบบคนขี้เกียจครับแบบเราไม่ต้องไป เพาะอะไรมาก เราเลี้ยงไว้แล้วแล้วเราก็มาปลูกลอยฟ้า ข้อเนี่ยฮะปึ๊บ เรียบร้อยเสร็จพริกลอยฟ้าง่ายนิดเดียวสูตรคนขี้เกียจ แค่นี้เราก็มีพริกกินข้อดีก็คือมันไม่ต้องใช้พื้นที่ที่วางบนดินครับมันเป็นอเนกประสงค์ตามชายครัวชายคานต่างๆครับสามารถที่จะแฝนได้เลยนะทุกคนแฝนได้ รดน้ำเช้าเย็นครับแต่ถ้าเกิดว่าแดดจัดๆนะเกิดเป็นพริกขี้หนูเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่แต่นี่เป็นพริกอีนี่ครับผม มันก็เลยต้องรดน้ำบ่อย พริกใหญ่ ข้อดีก็คือไม่เปลืองที่ ปลูกได้ละปลูกกระถางปลูกได้หลายต้น นะฮะ และปลูกได้ เป็นไม้ประดับก็ได้ครับเป็นไม้แฝนไม้ประดับ ก็ได้สวนครัวประดับก็ได้นะฮะ นี่ฮะ เสร็จแล้ว ง่ายนิดเดียว นะฮะ ปลูกวันนี้มันก็โอเคอีกแบบหนึ่งสำหรับ ที่เราจะมีพริกเด็ดกินทุกวันเป็นไม้ประดับเนี่ย นี่ก็อีกกระถางหนึ่งนะฮะ มันก็ ช่วงนี้มันร้อนนะครับ ร้อนหมายความว่าฝนมันทิ้งช่วงอะครับผม มันก็งอขึ้นแล้วทุกคน งอขึ้นออกดอก เนี่ย ออกดอก มาทรมานพริกซะงั้น <laughs> มันก็เป็นประหยัดที่มาแฝนตามชายคาได้ทุกคนแล้วก็สามารถหรือจะมาแฝนตามโคนต้นไม้ก็ได้ครับเห็นไหมนี่เราก็แฝนตามโคนต้นไม้ ก็ได้มันก็ถ้าเกิดแฝนที่ร่มๆมันก็ได้พริกที่เขียวเข้มนะถ้า แฝนแดดจะจัดมันก็จะใบเหลืองหน่อยเพราะว่าความร้อนมันระอุไหวเพราะพื้นมันไม่มีอะไรเขาเรียกว่ารากมันไม่มีร่มเงาถ้าเกิดปลูกดินมันก็คึมใช่ป่ะแต่นี่เหมือนว่ารากมันโดนแสงแดดเต็มๆอ่ะมันทำให้ใบมันเหลืองครับผม ใบมันเหลือง ก็พยายามรดน้ำและหมั่นดูแลครับผม ก็เหมาะกับคนที่มีพื้นที่น้อยๆปลูกไว้กินเองตามในครัวตามชายคาเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้ครับทุกคนก็มาแชร์ไอเดียปลูกพริกลอยฟ้ากันครับผมก็ง่ายๆครับเลี้ยงไว้ก่อนแล้วก็ทำอันเนี้ยง่ายเลยหรือจะปลูกแบบอีกวิธีหนึ่งก็คือมาเพาะเองให้มันรัดเองบนในกระถางนี้ก็ได้ มันมีหลายสูตรทำได้ทุกแบบทุกสไตล์ทุกแนวทางครับผม ก็มาแชร์กันครับผมสำหรับคนทำเกษตร ก็มาแชร์คลิปปลูกพริกลอยฟ้าครับเนี้ย ดินครับดินเป็นองค์ประกอบสำคัญคือดินเราใช้ดินหมักนะครับดินหมักแล้วก็รดน้ำอย่างเดียว จริงๆเลยครับดินดีเนี่ยทุกคนไม่ต้องทำอะไรเลยกับพืชผักระยะสั้นเนี่ยสบายมากเลยถ้าดินเป็นดินดีดินเราหมักนะ มีธาตุอาหารครบ พอได้ปลูกผักได้กินครับผม เนี่ย ปลูกพริกลอยฟ้าแล้วก็ไว้ตาม ตรงไหนก็ได้มันก็โอเคดีครับ นี่สุกงอมได้ที่แล้วทุกคน สวยเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้ครับชอบแค่นี้เลยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมปลูกพริกลอย